ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะบุ๋มอยู่ที่ The Retreat ค่ะเกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ ที่นี่นะคะมีผลงานที่โดดเด่นอยู่ค่ะเพราะว่าจุดน่าสนใจนะคะก็คือล็อบบี้ทรงกลมที่บุ๋มยืนอยู่ตรงนี้เลยค่ะแต่ว่าแสงทองครีเอชั่นของเรามีส่วนร่วมยังไงเดี๋ยวบุ๋มพาไปชมในรายละเอียดค่ะ บริเวณพื้นที่ล็อบบี้ด้านหน้านี้นะคะถูกออกแบบให้เป็นวงกลมซึ่งสอดรับกับฟังก์ชันการใช้งานที่ลูกค้าสามารถเดินได้รอบทิศทางค่ะและสร้างความสวยงามโดดเด่นตั้งแต่ทางเข้าแต่ด้วยเพดานโถงที่สูงนะคะทำให้แสงแดดสาดส่องเข้ามาภายใต้โครงสร้างอาคารจึงต้องมีการสร้างร่มเงาเสริมให้พื้นที่ถูกใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นโดยผลิตภัณฑ์ของแสงทองครีเอชั่นที่คุณลูกค้าเลือกใช้ก็คือม่านม้วนแนวดิ่ง ST 2000 ค่ะ ม่านม้วนแนวดิ่ง ST 2000 ที่ถูกติดตั้งในงานนี้นะคะมีความพิเศษก็คือเราจะต้องทำการแบ่งช่วงของม่านให้มีระยะรอบพอดีกับตัวอาคารที่เป็นพื้นที่วงกลมนี้ให้ได้อย่างลงตัวค่ะซึ่งมีทั้งหมด 16 ชุดด้วยกันตัวโครงสร้างและสลิงทั้งหมดนะคะเป็นวัสดุต้านทานสนิมตามมาตรฐานแสงทองครีเอชั่นค่ะจึงเหมาะสำหรับงานติดตั้งทั้งภายนอกและภายในอาคารเพื่อป้องกันแดดและฝนที่จะสาดเข้ามาภายในอาคารหรือตัวบ้านโดยฟังก์ชันนี้นะคะขึ้นอยู่กับตัวผ้าใบที่คุณลูกค้าเลือกใช้ได้เลยค่ะ ซึ่งงานนี้ผ้าใบที่คุณลูกค้าเลือกใช้นะคะคือผ้าใบกรองแสงโซลาร์สกรีนสีขาวครีมนำเข้าจากประเทศเกาหลีเป็นผ้าใบตาข่ายทำให้สามารถมองเห็นบรรยากาศภายนอกและลมสามารถผ่านได้ให้ความรู้สึกโปร่งสบายคุณสมบัติผ้ามีความทนทานสูงอายุการใช้งานยาวนานสามารถกรองแสงได้สูงสุดถึง 95% ขึ้นอยู่กับสีผ้าใบที่คุณลูกค้าเลือกใช้เลยค่ะ ค่ะและนอกจากผลงานที่อาคารล็อบบี้ทรงกลมของแสงทองครีเอชั่นแล้วนะคะที่นี่ยังมีผลงานอีกจุดหนึ่งค่ะที่น่าสนใจเดี๋ยวผมพาไปชมนะคะตามมาเลยค่ะค่ะและบริเวณนี้นะคะเป็นห้องสันทนาการค่ะ รวมถึงห้องอาหารด้วยค่ะซึ่งทั้งสองที่แห่งนี้นะคะก็ติดตั้งม่านม้วนแนวดิ่ง ST 2000 ผ้าใบโซลาร์สกรีนสีเทาเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับผลงานม่านม้วนแนวดิ่ง ST 2000 ที่ติดตั้งประยุกต์กับอาคารทรงกลมแบบนี้นะคะโดยทีมงานผู้ออกแบบและช่างผู้ชำนาญการของแสงทองครีเอชั่นสามารถรังสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างลงตัวแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากใช้ผลิตภัณฑ์ของแสงทองครีเอชั่นนะคะเรามีผลิตภัณฑ์อีกมากมายค่ะที่สามารถประยุกต์ใช้ให้เข้ากับตัวอาคารและสถานที่ของคุณผู้ชมได้ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ทีมงานแสงทองครีเอชั่นในทุกช่องทางการติดต่อเลยนะคะ และสำหรับครั้งนี้นะคะ บุ๋มและทีมงานแสงทองครีเอชั่นคงจะต้องจบทริปเกาะช้างกันที่สถานที่แห่งนี้ค่ะ และครั้งหน้านะคะ บุ๋มและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมผลงานสวยๆที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามทริปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ